เล่นเกมอะไรกันครับ
น้าซีเลือก
จับของขวัญ
น้าซีเลือก จะเอาอันซ้ายหรือเอาอันขวา
อันไหนของขวัญไหนขอดูก่อนห้ามจับให้แค่ชี้อย่างเดียว
ฮะ
เอาไหน
อันนี้
เอาสีไหน
อันนี้เหรอ
คืออะไรอะต้องไปเอาสิ
อ่ะเปิด
เลือกถูกหรือเลือกผิด
เปิดเลยเปิดเลยสีเลือกอันนั้นน่ะ
เฮ้ยเปลี่ยนใจได้เปล่าเลือกดีๆเดี๋ยวสิอันนี้เด็ดกว่า
เปิดเร็วเปิด
เฮ้ยสิ
เขาเลือกแล้ว
เฮ้ยพี่
เลือกแล้วเปิดเร็วน้าซีเปิดเร็ว
ฮะ ไหนจริงอ่ะไหนน้ำสดมาดูด้วยเหรอ
อุ้ยนมสดนมสดก็เลือก นมสดเลือกด้วยเหรอ
เฮ้ยอะไรอ่ะ
ไหน
เฮ้ยสีแดง
เฮ้ยนี่มันเลือกเก่งนี่หว่าเนี่ย
น้องเบสยืนกับน้าซีน้องเบสมายืนกับน้าซีน้องเบสเปิด
มาแล้ว ป้าเธอจะติดดูสิอะไร
อย่าลูก
นี่ขอ
วะ
ไม่สบาย
บอกนี่ไม่ได้เตรียมนะครับอันนี้ไม่ได้เตรียมนะเลือกเองเลยนะเนี่ย
โอ้ยจะให้เปิดให้ดูสิ
ไหนดิ
เปิด
โอ้ย ใช่ค่ะ
มีอีกมีอีก
เปิด
ไม่อีกอ่ะ เออมีวันพันอีก
อันนี้แบงค์พันของน้องเบส
สวย
เปิดดูดิเปิดดู
เปิดดูดิ เปิดดูเปิดดู
เก็บไว้เป็นขวัญ
สวยค่ะ
นี่ให้นะซี
ชาน้ำสด
น้องสดก็มาดูด้วยน้องสดมาให้กำลังใจ
เก็บไว้ใส่ ตาก็ไม่ดีพี่เก๋
อันน้องเวช่วยคุณแม่ใส่หน่อยลูก
ให้แม่ใส่ไม่เห็น
น้ำสดก็มาดูกับเขาด้วย
อ๋ออันนี้เป็นแบบนี้
เปิดแล้ว
อันนี้มีแบบนี้ตุ้มจะเลือก
น้ำสดจะเอาด้วยเหรอฮะ
แม่น้ำสดจะเอาด้วย
นี่ ของขวัญจ้าจ้า
ขอบคุณนะพี่ รักคนเก่งเลยรักเก่งมากเลย
ทำเซอร์ไพรส์
ขอบคุณนะพี่
จ้าน้องเบสอ่ะ
รักน้องเบนนะคะ
ให้หน่อย ให้น้ำสดล่ะ
อืม
ไม่ต้องอุ้ยสีเอาเก็บ ขอบคุณนะพี่จ้า
น้ำสดคันหัวเลย
โอเคสรุปว่าได้ของขวัญไหนด้วยถุงนึงมีอะไร
โอ้ไม่อ่ะอีกถุงที่ไม่เลือกอ่ะ
นี่ดิ
ถุงนี้สิเกือบจะไม่เลือก
2 บาท
โอเค
ขอบคุณนะพี่จ้า เก็บไว้